ได้ไข่ไก่ทุกคนสดๆเลยค่ะ ว่าไงลูกว่าไงครับไม่อยู่ไม่หนีไฮไฮ ไฮ คอปเปอร์ไฮคอปเปอร์โอ้ยมุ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 ย สวัสดีทุกคนแม่บ้านอเมริกานะคะ วันนี้อากาศที่บ้านภาวีก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ อึมครึมมากนะคะ ตอนเช้าฝนก็ตกทุกคนแดดก็ไม่มีหิมะก็เริ่มละลายแล้วค่ะ วันนี้ภาวิอยากกินอะไรแซ่บๆค่ะทุกคน ภาวิคิดว่าภาวิจะทำยำขนมจีน ภาวิเคยทำยำขนมจีนขายที่ไทยนะทุกคน แล้วก็จะบอกว่าอร่อยด้วยนะ อร่อยอร่อย ใช่แล้วค่ะ ภาวิเคยทำขายที่ไทยนะคะ แล้วก็ออเดอร์ช่วงนั้นก็ปังอยู่นะคะ ทุกคน แล้วก็มีภาวิก็จะมีสูตรลับเฉพาะของภาวินะ คือน้ำปลาร้าของภาวินั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ภาวิจะทำน้ำยำ น้ำปลาร้าที่ภาวิใช้ที่ไทย ที่นี่ที่อเมริกายี่ห้อที่ภาวิใช้ไม่มีขายนะคะ ภาวิก็จะใช้ยี่ห้ออื่นนะคะทำน้ำยำขนมจีนในวันนี้นะคะ ทุกคน ทุกคนเรามาเริ่มทำน้ำยำกันเลยค่ะภาวิจะใช้เป็นน้ำปลาร้าของพี่ไม้นะคะ แล้วก็ปลาร้านางฟ้าค่ะ แล้วก็ภาวิก็ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ มี น้ำมะขามเปียกค่ะ อันนี้ภาวิละลายน้ำไว้แล้วนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มผสมกันเลยเนาะ
ทุกคนเรามาผสมกันเลยนะคะวิจะใส่ปลาร้านางฟ้าลงไป ตามด้วยปลาร้าของพี่ไม้นะคะ ก็ใส่น้ำตาล ทั้งสองก้อน นะคะตามด้วยน้ำเปล่านิดนึง แล้วก็ น้ำมะขามเปียกค่ะ
แล้วก็เอาไปต้มค่ะ ไปเคี่ยวให้เข้ากันนะคะ น้ำปลาร้ายำที่เราผสมไปก็เรียบร้อยแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวพักให้เขาเย็นนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะไปยำนะคะ
ทุกคนน้ำเดือดแล้วพาวิลวกหมูยอก่อนนะคะ ลวกหมูยอลงก่อน ต่อมาเรามาลวกเส้นขนมจีนค่ะทุกคน เส้นขนมจีนก็แบบนี้นะคะ หาซื้อได้ตามร้านเอเชียนะคะ แบบนี้ก็ลวกเลยค่ะ
เครื่องยำขนมจีนก็จะมีแครอท หอมแดง ต้นหอม ผักชี ผักชีลาว พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็น้ำปลาร้าที่เราปรุงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทุกคนภาวิคิดว่าภาวิกดอัดวิดีโอตอนภาวิยำนะ แต่พอมาเช็คอีกทีนึงอ้าวไม่ได้กดอะทุกคนอุ้ยเสียดายมากเลย ทุกคนไม่ได้เห็นตอนภาวิยำเลยอะค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้ก็ยำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะยำขนมจีนของภาวิในวันนี้นะคะค่ะ
คนมากินกันเลย
ภาวิเสียดายมากเลยทุกคนภาวิลืมกดอัดได้ยังไงเนี่ย โอ้แต่ไม่เป็นไรค่ะ โอเค มาชิมกันเลยค่ะอ๋อภาวิมีแคบหมูด้วยนะคะ เดี๋ยวภาวิจะกินกับแคบหมูนะคะ ทุกคน มาลองชิมกันเลย ชิมน้ำยำก่อนค่ะ แซ่บมากเลยทุกคน หมูยอค่ะทุกคน ใส่แคบหมูลงไป เส้นขนมจีนนะคะ อร่อยทุกคน อร่อยเลยค่ะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวภาวิขอตัวไปกินยำขนมจีนแซ่บๆฝีมือภาวิก่อนนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงชอบคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ทำยำขนมจีน แต่สุดท้ายก็ลืมอัด <laughs> ลืมอัดตอนยำโอ๊ยไม่เป็นไรค่ะทุกคนเดี๋ยวโอกาสหน้าแก้ตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวภาวิจะ ไม่ลืมนะคะ ไม่ลืมอัดให้ทุกคนเห็นว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไง เดี๋ยวโอกาสหน้าขอแก้ตัวใหม่นะทุกคน วันนี้ก็ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ